สวัสดีครับอยู่Sinassada นะครับวันนี้เราได้มีโอกาสพิเศษจริงๆนะสินจะพาเพื่อนๆมาดูรถยนต์ที่ เปิดตัวแล้วแล้วกันนะครับสำหรับ Toyota INNOVA ZENIX นะครับอันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ Passenger Car ของ Toyota นะครับแล้วมีการปรับรูปแบบของโครงสร้างเครื่องยนต์ช่วงล่างเนี่ยเรียกได้ว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวสินจะพาดูภายนอกก่อนนะว่า INNOVA ZENIX เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราดูด้านหน้าก่อนเลยนะด้านหน้าเนี่ยเป็น Multi LED แบบใหม่นะอันนี้นี่มีฟังก์ชันปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะอันนี้เพื่อนๆเอาไปใช้กันเนี่ยก็สบายใจได้เลยในเรื่องของการเดินทางยามค่ำคืนนะครับแล้วก็หน้าตาเนี่ยดูสวยแล้วก็ดูทันสมัยมากขึ้นเลยนะใครที่แบบว่าขับ Innova อยู่อะแล้วรู้สึกว่าหน้าตาเนี่ยมันดูอัปเดตแล้วนะครับเปลี่ยนใหม่ไหมล่ะเป็นตัวนี้น่าสนใจมากเลยนะครับรวมถึงตัวกระจังหน้าแบบใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าแบบที่เรียกว่ากระจังหน้าแบบที่มันรับกับตัวกันชนไปเลยอ่ะมันเป็นกระจังหน้าที่มันแบบเหมือดไปเลยอ่ะมันดูแบบใหญ่ดูทันสมัยมากขึ้นเนอะรวมถึงตัวโลโก้ของ Toyota ตรงนี้เนี่ยก็มีตัวเรดาร์เนี่ยฝังอยู่ในโลโก้ด้วยนะพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense 3.0 นะครับอันนี้เป็นตัวแรกเลยนะที่ใส่ระบบความปลอดภัยที่เรียกว่าอัปเดตที่สุดของ Toyota นะครับใส่มาใน INNOVA ZENIX คันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพามาดูห้องเครื่องกันเดี๋ยวจะบอกว่าห้องเครื่องเนี่ยเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากนะครับนี่นะครับ นี่คือหน้าตาของห้องเครื่องนะครับ ของ INNOVA ZENIX นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร hybrid นะครับนี่ไม่ได้เป็นเครื่องแบบดีเซลแล้วนะเราจะเจอเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยใน powertrain หลายๆรุ่นที่เมืองนอกกันนะครับที่เป็นรหัสแบบ 2.0 hybrid เนี่ยก็คือให้พลังแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 186 แรงม้าเลยนะแรงบิดอยู่ที่ 200 กว่านิวตันเมตรเลยนะครับเรียกได้ว่าแรงบิดแล้วก็แรงม้าเนี่ยให้มาค่อนข้างจะดีเลยนะครับแล้วสังเกตดีๆนะครับทุกอย่างเนี่ยถูกยกขึ้นมาไว้ด้านบนหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับตัว Air Intake เนี่ยมันไม่ได้อยู่แบบเตี้ยๆแล้วว่าเหมือนเขารู้ว่าบ้านเราน้ำท่วมบ่อยเชื่อปะเขาเลยยกทุกอย่างเนี่ยขึ้นมาไว้ด้านบนตรงนี้หมดเลยนะครับขับขี่เวลาแบบเพื่อนๆเอาไปลุยที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปในถิ่นที่มันแบบ ไม่ค่อยมั่นใจอะไรเงี้ยคือเราสามารถที่จะขับ INNOVA ZENIX เนี่ยขับไปได้อย่างมั่นใจจริงๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าน้ำท่วมไหมอะไรไหมทุกอย่างเนี่ยเขาออกแบบมาแล้วนะ ด้านข้างของ INNOVA ZENIX เนี่ยก็ให้ความทันสมัยมากขึ้นแล้วก็ดูดีมากขึ้นนะส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มของตัวรถเนี่ยเป็น TNGA แล้วนะครับไม่ได้เป็นเหมือนBody on frame เหมือนตัวเก่าๆของ Innova แล้ว Innova ตัวเก่าเนี่ยครับเราจะรู้สึกแบบอุ้ยอ้ายนะอันนั้นเป็นขับหลังด้วยแล้วก็มีโครงสร้างแบบ Body on frame ด้วยครับแล้วมันจะดูหนักดูอุ้ยอ้ายไปหมดเลยนะครับอันนี้เนี่ยเป็น TNGA แล้วนะเป็น monocoque นะครับแล้วก็ ปรับในเรื่องของช่วงล่างให้นุ่มนวลมากขึ้น จุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับ แล้วก็ให้ล้อขอบ 18 มาที่เรียกได้ว่าสวยมากๆเลยนะ อันนี้ไม่ได้เป็นสีธรรมดานะ นี่เป็นสี hyper นะครับ เป็น hyper แบบเบอร์1อ่ะ แล้วยางที่ให้มาเนี่ยเป็น Dunlop Sport Max นะครับ ก็ดีที่สุดในแบรนด์ของ Dunlop เลยนะ เขาให้มาดีมากเลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเหมือนรถยนต์ยกสูงแล้วกัน เป็น MPV ที่แบบยกสูงนะขับไปไหนมาไหนเนี่ยก็คือมั่นใจได้นะครับ spacing ต่างๆ ภายในรถยนต์เนี่ยให้มาแบบสะดวกสบายอ่ะขึ้นลงง่ายนะครับ headroom เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ รวมถึงตัวฐานล้อของ Zenix ตัวใหม่เนี่ยเขาขยายฐานล้อจากตัวเดิมเนี่ยขึ้นถึง 10 เซนนะครับทำให้เรามี legroom ที่ดีขึ้น แล้วก็มี headroom ที่ดีขึ้นด้วยนะครับ และไฮไลท์ของ INNOVA ZENIX เนี่ยคือ Captain Seat ด้านหลังนะครับ อันนี้ที่เราดูกันเนี่ยเป็นตัวพรีเมียมนะครับ ก็คือเขาจะใส่ทุกอย่างเนี่ยมาแบบจัดเต็มนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยใส่มาดูแพง คือรถมันดูแพงมาก แต่ว่าราคาตอนนี้เรายังไม่รู้กันหรอกนะครับ ตัวด้านหลังเนี่ยจุดน่าสนใจอ่ะคือเบาะ Captain Seat นะครับ ซึ่งตัว Captain Seat ตรงนี้เนี่ยเราจะได้กันตั้งแต่ตัว Smart เลยนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ในตัวพรีเมียมเนี่ยจะพิเศษกว่าคือปรับไฟฟ้าได้ แล้วก็มีฟังก์ชัน Ottoman นะครับ Ottoman ก็คือเราสามารถเปิดที่รองขาตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็นั่งแบบเป็น VIP seat แบบนี้ได้เลยนะ โอ้โห เท่สุดๆนะครับ ก็คือโดยสารด้านหลังเนี่ยสบายมากๆ แบบนั่งสบายจริงๆ รวมถึง spacing ด้านหลังเนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนเบาะได้มากขึ้นกว่าตัวเก่าด้วยนะ ตัวเก่านี่จะเป็น bench แบบยาวใช่ไหมอันนี้มันเป็น Captain Seat แล้วนะครับ แล้วก็เบาะหลังตรงนี้เนี่ยก็ถูกขยายให้มันยาวขึ้น เพราะว่าฐานล้อเนี่ยเขาขยายใช่ไหมครับทำให้ space ของตัวเบาะหลังแถวที่3เนี่ยก็นั่งได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ด้านท้ายของ INNOVA ZENIX เนี่ยคือเราสามารถที่จะพับเบาะให้เป็น flat floor ไปได้เลยนะครับ ก็คือพับลงไปปึ๊บเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเก็บของเนี่ยมี capacity ที่เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องแบบแขวนเบาะให้เกะกะกันอีกต่อไปแล้วนะครับ ทุกอย่างเนี่ยถูกจัดวางในตำแหน่งที่ดีขึ้น แล้วก็เหมาะสมนะครับ รวมถึงถ้าเกิดเบาะกลางอ่ะเพื่อนๆไม่รู้จะหาที่วางหมอนตรงนี้ตรงไหนใช่ป่ะสมมติว่าเราพับแบบ split ตรงนี้เนี่ยความเก๋ของเขาอ่ะคือเขาจะมีช่องใส่ที่รองศีรษะคนกลางมาให้ด้วยนะ ก็คือเราสามารถที่จะใส่ตรงนี้ไว้ เพื่อที่จะให้ไม่เกะกะนะครับก็ใส่ไว้แบบนี้เลยนะครับ รวมถึงมีช่องเก็บของด้านล่างตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ INNOVA ZENIX เนี่ยที่จัดวางพื้นที่ในรถเนี่ยจัดการพื้นที่ในรถได้ดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าตัวแบตเตอรี่ hybrid เขานะครับไม่ได้อยู่ที่เบาะหลังหรือว่าเบาะกลางแล้วนะ อันนี้ไปอยู่ที่เบาะคนขับแล้วก็เบาะคนนั่งหน้าแทนนะครับ ก็ทำให้การจัดการพื้นที่ในรถเนี่ยมันทำได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ด้านหลังของ INNOVA ZENIX เนี่ยก็ให้ความทันสมัยมากขึ้นนะมันจะไม่มีความรู้สึกแบบเหมือนรถ MPV แบบเฉยๆก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้มันดูเป็น passenger car มากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูลงตัวมากขึ้นนะครับ นี่โอ้โหภายในของ INNOVA ZENIX เนี่ยฝั่งบนด้านหน้าเนี่ยที่เราได้บอกไปว่าเขาเอาแบตเตอรี่มาไว้ข้างใต้เบาะด้านหน้านะครับ แต่ว่า position การนั่งเนี่ยไม่รู้สึก แตกต่างอะไรจากรถยนต์ Innova หรือว่ารถยนต์แบบ MPV ทั่วไปเลยนะ มันดีไซน์มาดีจริงๆนะครับ ขับแล้วเนี่ย position การนั่งเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในตำแหน่งที่ขับแล้วรู้สึกว่ามีทัศนวิสัยที่มันดีมากเลยนะ เพราะว่ารถมันยกสูงด้วย แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเขาแบบเซตมาให้ค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะครับ รวมถึง material ด้านในเนี่ยคือสิรู้สึกว่าเขาให้มาดีอะรอบเนี้ยอย่างแบบแดชบอร์ดที่แบบบุหนังตัวเย็บอะไรแบบนี้นะครับเขาใส่มาแบบดีมาก แล้วก็combination สีนะครับ สมมติเพื่อนๆซื้อเป็นตัว Smart ไปนะครับ เราจะได้เป็นสีดำล้วน แต่ถ้าเกิดเราซื้อเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยเราจะได้เป็นแบบ two-tone แบบนี้นะครับ เป็นน้ำตาลกับดำแบบนี้ ส่วนในตัว Smart เนี่ยไม่มีpanoramic sunroof มาให้นะครับ กระจกมองหลังเนี่ยเป็นแบบ manual นะครับ ไม่ได้เป็น auto เหมือนในตัวพรีเมียมนะครับ รวมถึงเบาะกลางเนี่ยไม่มีตัวรองขามาให้ครับ แล้วก็จอกลาง Infotainment นะครับใหญ่ถึง 10 นิ้วนะครับ อันนี้สามารถรองรับระบบ Apple CarPlay แบบ Wireless ด้วยนะครับ แต่ว่า Android Auto เนี่ยยังต้องเสียบสายอยู่นะครับ ใช้งานจริงๆเนี่ยก็ คิดว่าดีแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง test drive กันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วพอเรานั่งแล้วเนี่ยจอเนี่ยมันจะสุดขอบที่แดชบอร์ดตรงเนี้ยพอดีเลยนะ มันจะไม่รู้สึกแบบเกะกะเลยนะครับ แล้วก็ TFT เนี่ยมีมาให้ใช้ใหญ่ถึง 7 นิ้วนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเรียกดูข้อมูลการขับขี่ต่างๆเนี่ยผ่านหน้าจอ TFT เนี่ยได้เหมือนกันนะครับ รวมถึงนะครับมี การรองรับระบบแอปพลิเคชันของ T-Connect ด้วยนะ อันนี้ก็สามารถที่จะดูสถานะ ของตัวรถนะครับ สั่งงานแบบ wireless ได้ด้วย ก็คือสั่งงานจากมือถือได้ด้วย อันนี้ก็เท่มากๆเลยครับ สำหรับราคาของ INNOVA ZENIX นะครับ ก็เดี๋ยวลองติดตามกันนะครับว่าทาง Toyota จะเปิดราคากันมาเท่าไหร่นะครับ ใครที่กำลังเล็ง MPV อยู่ อย่าเพิ่งไปซื้อรถยี่ห้ออื่นนะ รอดู Toyota ก่อนนะว่าเขาจะเปิดราคามาเท่าไหร่ ออปชันรอบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแบบให้มาแบบจัดเต็มจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันด้วยนะ อันนี้เนี่ย ทาง paper เขาเคลมอยู่ที่ 21 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ลืม Innova รุ่นเก่าไปได้เลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันมากขึ้น แล้วก็แพลตฟอร์มรถแบบใหม่นะครับ แบบ TNGA ก็ให้ความปลอดภัยที่มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็feeling การขับขี่ที่มันดีขึ้นเหมือนกันนะครับ วันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ